ครับ คืนนี้ก็ได้ พาท่านผู้ชมมา รับดูรับชมเกี่ยวกับ ต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนโบราณ ซึ่ง เราทุกคนหลายคนหลายท่าน ที่เคยเห็นต้นตะเคียน ก็จะมีความเชื่อว่า ในต้นตะเคียนนั้นจะมี เทพธิดาเทพบุตร หรือ มี แม่ตะเคียนสิงอยู่ในต้นไม้ต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ก็ ให้ทุกท่านได้ใช้ โปรดใช้วิจารณญาณ นะครับ ในการรับชมใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้วิจารณญาณ <laughs> ในการรับชมด้วยกันแล้วกันนะครับผม พูดผิดพูด ถูกยังไงขออภัยด้วยกันแล้วกัน แม่ตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนที่ ท่านได้เห็นได้รับชมในขณะนี้นะครับ เป็น ต้นตะเคียนและแม่ตะเคียนทอง ที่ ไป เห็น ภายในวัดนะครับ ที่วัด นะวัดตะเคียน ชื่อว่าวัด ตะเคียนบวรรัตน์นะครับ วัดตะเคียนบวรรัตน์นะอยู่ที่ตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ นะ ซึ่งช่วงนี้ชาวสุรินทร์เนี่ยก็ ไปเสี่ยงโชคกัน ได้ข่าว มา2 งวดแล้วนะครับ ชาวสุรินทร์เรานี่โชคดี หลายๆงวด ไม่ว่าจะอำเภอปราสาท ไม่ว่าจะอำเภอสังขะ จนมาถึงอำเภอลำดวนนี่ก็มีโชคกันหลาย หลายคนหลายท่านนะครับกับการได้เสี่ยงโชควาสนา เรียกว่าเปิด ดวงนะ เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภนะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนา เปิดทาง เปิดจิตเปิดใจ ให้ได้ เห็นหนทางในการ ที่เราสามารถที่จะ เสี่ยง ในการลงทุนเสี่ยงโชคนี่แหละครับ ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่เน้นให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนั่นแหละครับนะเสี่ยงโชค เสี่ยงวาสนา นะ เรียกว่าถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันแล้วกันครับ อยากจะพูด ถึง ชีวิตตั้งแต่เด็กจนโต จนเติบโตถึงทุกวันนี้นะครับ ชีวิตเรานั้นมีค่านะ อย่างน้อยๆแหละครับทุกวันนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าข้าว ปัจจุบันนี้ยิ่ง ค่าเน็ตโทรศัพท์ ก็ค่อนข้างจะเยอะ ข้าวค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าน้ำมันค่ารักษา ค่าช่วยงานสังคม เที่ยว หมดไปกับค่านี่อีกแล้ว ท่านคิดว่ากี่ใบครับนั่น โดยเฉพาะ ในวันนี้นะครับหมดไปค่านี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ตรวจนะครับ เนาะความฝัน ชีวิตที่มีค่านะครับ หลายคนก็ อยากรู้ว่า ชีวิตเรามีค่าและมีความสำคัญนะครับ นั่นนะ สำคัญทุกอย่างนะครับ เพราะว่าชีวิตเราสำคัญและมีค่าครับ มีหลายค่าด้วย ค่านะครับ เรามีค่าทุกๆวัน โดยเฉพาะ ค่าเสียงครับ ไม่รู้ค่าเสียงอะไรก็ดูรูปภาพประกอบด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นสื่อ <laughs> สรุปสื่อนี้ให้ดูกันแล้วกันครับเนี่ยชีวิตเรามีค่า เนี่ยค่าเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยเอาเราชีวิตเรามีค่าครับเนี่ย คิดว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับ ชีวิตนี้มีค่า เนี่ยชีวิตนี้มีค่าเนี่ย ก็อย่ามาลองเสี่ยงดูก็แล้วกัน ว่ามีค่าอะไรบ้างนะครับฝากให้คิดนะครับ <laughs> ฝากด้วยก็แล้วกันว่าถ้าคิดยังไง กับการมีค่าชีวิตมีค่าและมีค่า ของชีวิตนะครับ ชีวิตมีค่าครับ สวยมากครับอุโบสถ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ เป็นวัดที่ ดูแล้วสบายตานะครับ หมดลาย ยังคง เอาไว้ถึง ซึ่ง วัฒนธรรม ทางพระพุทธศาสนานะครับ ขนาดที่หนึ่ง สวยงามมากครับ
ไม่เท่าเราพี่ยาม
โอ้โหเท่าได้ให้เขมรใหญ่กว่า
โอ้โห ต้นปลายได้สวยมากครับใหญ่มาก
มาจับสิ
ปลายใหญ่มากครับสวยมากเลย
ใหญ่ด้วยนะ เดียว เข้าตอนไหน
การลงพื้นที่ตรวจติดตามผลงานและผลการขับคอไป การลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานครับ โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลัก ธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5ครับ
มีมะละกอไหมเดี๋ยว โอ้จัดการให้
ลง
มาให้พี่โอตามให้
งานที่
มันอ่านไม่ได้ไป
จังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านบวรรัตน์หมู่ที่ 11 ณ วัดตะเคียนบวรรัตน์ครับ
ไม่ฝั่งนี้มันใหญ่กว่าวะ
ตำบลอูโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ครับผม ใหญ่มากอลังการ โอ้ขออภัย ครับเป็นงานศิลปะ อีกงาน หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะ อลังการมากเหมือนกัน นะครับผม โอ้โห คืนวันนั้นฝันเห็น พญานาคอยู่ครับ มีโอกาสได้มา ถ่ายทำนะครับอยู่นี้ เป็นงาน ค่อนข้างจะละเอียดนะครับสวยงามมากครับ ท้าวเวสสุวรรณ งามมากครับ อลังการ นั้นเหมือนมังกรเลยนะครับ พญานาคคล้ายมังกร ศิลปะอีก ปะหนึ่งนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ชาวสุรินทร์ของเรา อีกรอบหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งอีกงวดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เมื่อ งวด วันที่ 16 เดือนสิงหาที่ผ่านมา ชาวสุรินทร์ก็ มีความ โชคดีคือ โชคดีนะครับ <laughs> ขอไป ชาวสุรินทร์ก็มีความโชคดี เป็นรอบแรกนะครับเมื่องวดวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ก็ ถูกรางวัลที่ 1 เหมือนกัน แล้วก็มา งวดนี้นะครับ งวดวัน ที่ 1 กันยายนนะครับ ในปีนี้ 2567 นะครับ 1 กันยายน 2567 ชาวสุรินทร์เราก็ได้ข่าวมาอีกว่า อำเภอ ลำดวน ก็ได้รับรางวัล เพิ่มเติมอีกประมาณ 30 ล้านนะครับ ในการได้เปิด ทาง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนา เปิดดวง จนได้เห็น ความสำเร็จในการ แสวงหรือเสาะ หา โชคลาภ ทางโชค เปิดโชคเปิดลาภนั่นแหละครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ ได้รับ โชคได้รับลาภถูกรางวัลแจ็คพอต ในงวดนี้ด้วยกันแล้วกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนหลายท่านก็ มีลุ้นเหมือนกัน แม้แต่ตัวกับผมเองก็ เสี่ยงโชคเหมือนกัน เห็นได้ข่าวมานะตัวแอดมินได้ข่าวมาว่าทาง อำเภอปราสาท อำเภอสังขะ อำเภอ ลำดวนเนี่ยจนทุกวันนี้ งวดที่ผ่านเนี่ย ที่ผ่านมาก็ได้รับโชค เอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงงวดของเราบ้าง ก็ลองเสี่ยงดู สุดท้ายแล้วก็ <laughs> อยากที่ให้ท่านดู คลิปที่ผ่านมา ก็ มีทั้งเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะงวดนี้ก็ลองเสี่ยงดูก็เลย ไม่เป็นไรครับนะเราใช้ ความฝันแล้วก็ใช้ พลัง บุญพลังกุศล พลังวาสนา ถึงยัง ไม่เปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภเปิดวาสนา นะ ตอนนี้ก็ตาม แต่ก็ เนาะทุกคนทุกท่านก็ยังหวังอยู่ว่า ต้องมีความเสี่ยงในการ เสี่ยงโชคนั่นแหละครับนะ เสี่ยง ที่สำคัญนะเราต้องลงทุนเสี่ยงนะครับ จะได้มากจะได้น้อยก็อยู่ที่วาสนาก็ฝากด้วยกันแล้วกันครับ